ครับศึกสมาศึกสมาคมกีฬามวยไทยหนองกุลาครับณสนามมวยเวทีมวยชั่วคราวอบตหนองกุลาจังหวัดพิษณุโลกนะครับจัดโดยผู้ใหญ่พยุงผู้กันนะครับ ไปดูเพชรนครกับทางด้านของเก้าเหรียญครับตัดสินโดยกรรมการอาจารย์ดำเกิงมีศาสตร์ครับ
อ้าวนี่นะครับวันนี้อย่าลืมนึกถึงโตโยต้าต้องเคมอเตอร์เลยนะครับแล้วก็โช้คอัพพารากอนด้วยเสือสิบเอ็ดตัวโสมโอทีดีเพราะมีซิงแล้วก็ไอเฮิร์บด้วยครับ
เอาละครับ สาดแข่งกันสนุกแหละครับยกนี้ครับ ต้องปล่อยของ อาวุธต้องออกครับ ซ้ายมาขวาคืนเอาหมัดซ้ายของยอดสยามครับ ขวาของลูกนิมิต ไล่ขากันไว้ครับตีไม่ได้ครับ ตีกันไม่ได้ฮะได้ซ้ายไปทีหนึ่งครับลูกนิมิตครับเบาๆครับจังหวะแยก
นะ มาแล้วครับขยับเดินต่อครับทางด้านของยอดสยามนะครับเนี่ยครับแข้งซ้ายครับ ซ้ายกับขวานะครับคนละแข้งคนละข้างคนละทางคนละกาดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาวุธอยู่ข้างเดียวกันครับใครออกก่อนได้เปรียบนะครับ ตามตำราก็บอกว่ามวยซ้ายชกยากจริงหรือเปล่านะครับต้องพิสูจน์ครับ อ่าวงในตั้งแขนเอาไว้ครับ มาทางด้านของยอดสยามจะมาแย่งอาชีพเก่าของลูกนิมิตคงไปเป็นไปได้ลำบากนะครับ
เอา แม่จัดมวยอย่างนี้นี่แฟนซีดเลยอ่ะทั้งเมืองทั้งเมืองโอ้ยซ้ายสวยยอดสยามหลุนวิทย์ขยับเข้ามาอีกซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหเตะแบบ เหมือนกับผุดผาดน้อยวรุ
เดินต่อครับลูกนิมิต
อืมนั่นแหละครับเจอกระดูกชิ้นใหญ่นะครับ และต้องบอกว่านิ่งมากด้วยครับทางด้านของยอดสยามนะครับ สองไฟที่ผ่านมาพลาดท่าให้กับทางด้านของอภิวัตรสจโอเล่ยโสธรแล้วครับบนเวทีสุนทรศรีวลาแยกออกมาครับ เอาละครับขยับเดินแล้วนะครับทางด้านของลูกนิมิตต้องเดินเร็วเดินแรงนะครับ ช่วงท้ายๆนะครับปลายยกที่สามครึ่งทางของการแข่งขันครับวงในตั้งแขนเอาไว้ครับดันเข้าเชือก เอาละครับดันได้ครับ ดันเอาเอาทรงก่อนครับ อ่าลูกนิมิตเอาละครับเกาะได้ได้หาจังหวะหาเหลี่ยมตีอยู่ครับ
แม่วันนี้ทั้งคุณทรงศักดาพงษานุรักษ์ศักดิ์ศรีลีนะก็ชมอยู่ชอบรายการเอาเดินอีกลูกนิมิตไม่เดินไม่ได้นะเอาแม่จัดหมอเอาซ้ายไปอย่ายุบแล้วกันเตะได้เตะไปเอายอดสยาม ลูกนิมิตติดตัวตลอดเหมือนกับเรดาร์เอาตามเข้าไปอีก
อ่ะตีเข่าขวานะครับแล้วก็ยกขวาบางครับเอาเด้งตีซ้ายแล้วก็จังหวะขาลอยนะครับพลิกนิดเดียวแล้วตีเข่าขวาอาดครับหมด
บ้านดงมูลเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้นะครับ คุณชนัยก้อนทองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงมูลเหล็กนะครับจัดการแข่งขันหนุ่มเพชรเจริญประกบคู่ครับไปดูพลอยรุ่งเพชรกับสิงห์สยามครับ
เอาละครับยกที่สี่ครับ กดแขนกดแขนแล้วตีเข่าซ้ายครับลูกนิมิตกรรมการสุนทรศรีโบราครับแยกออกมาครับ เอาละครับดูนอกกันในเลยครับตอนนี้ครับใช้อาชีพเดินมานะครับเพราะว่าจังหวะวงนอกดูเหมือนยอดสยามจะสร้างจังหวะได้ดีกว่าครับเอาละครับนายพยายามแทงสู้ครับยอดสยามครับ
เอาแม่โอ้โห ในลูกนิมิตยังตีไม่ได้คนเดียวด้วย
เอาละครับ แข้งซ้ายครับสกัดการเดินครับ ลูกนิมิตถึงตัวได้เจอตั้งกำแพงหน้าไว้ครับขวางเอาไว้ครับเอาละครับแต่ว่ารายนี้ วงในนี่ต้องบอกว่าไว้ใจได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับว่าจะตียอดสยามได้หรือเปล่าครับวันนี้ครับ
เอาละครับเดินเข้าหานะครับเดินเร็วนะครับเตะซ้ายครับ ตีเข่าซ้ายครับทางด้านของลูกนิมิต เอาขวามาขวาคืนครับ กรรมการสุนทรครับแยกออกมา ลูกนิมิตเดินต่อครับเตะซ้ายครับทางด้านของยอดสยามครับ ศอกขวาครับ ลูกนิมิตถึงตัวเอาโดนเข่าซ้ายครับชิงออกก่อนครับยอดสยาม
เอา แม่ซ้ายสวยเลยทีเดียวนะเอ้าซ้าย เอาลูกนิมิตมาเอา ในการนอกนอกการในคู่เอกวันนี้เอาซ้ายไหมซ้ายไหมเอาลูกนิมิตติดหายใจรถต้นคอไปแล้วใน ใน เอาแทงเอาเสียบไปยอดสยาม เสียบไปลูกนิมิต
เอาละครับสุดๆไปเลยครับ เข้มข้นเร้าใจครับเส้นทางก็ยังต้องบอกว่าอีกยาวไกลแล้วครับ ขยับเดินต่อครับลูกนิมิตแตกอีกแล้วหรือเปล่าครับ แม่ช่วงหลังๆนี่ต่อยแล้วแตกบ่อยนะครับลูกนิมิต
ถ้าเกิดถ้า
ต่อยทุกไฟแตกทุกไฟครับ
ถ้าเกิดไม่แตกไม่ใช่ตัวจริงครับอ่าแทงเข่าขวาครับแทงซ้ายมาแทงขวามาอีกทีนึงครับยอดสยามครับลูกนิมิตพยายามตีครับตีคืนครับ กรรมการแยก
เอาไม่ดูไม่ได้นะครับ ดรชาอภิชาไรรับศรีดูจากนี่คู่ขันศรีสะเกษเอา เอาขวาไป เอาโยกซ้ายขวาไปยอดสยามปลายยกเตะฝังแข้งเอาขาขาไว้เอาตีขวาซ้ายไป ในในมา เอาขวาไป ขวามาเอา ซ้ายไป เอาแทงมาแทงไปหกเมตร
เอาละครับร้อย
ใส่บำรุงร่างกายแล้วก็ยาดองเหล้าเสือที่เป็นตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตโดยนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญญานันท์ครับ
อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับสัปดาห์หน้าครับนัดปฐมฤกษ์ครับเก้ามวยดีวิถีไทยอีกหนึ่งรายการใหม่ครับ ของทีมงานมวยดีนะครับวันเสาร์ที่แปดตุลาคมนะครับออกสตาร์ทสิบห้านาฬิกาครับ เอาละครับมาบนเวทีครับยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายครับ
โอ้โห
ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือต้องบอกว่าโอ้โหลุ้นกันจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับ
พยายามสาดแข้งไปหลายแข้งเลยนะครับยอดสยามครับลูกนิมิตยกนี้ไม่เดิน ยอดสยามขยับครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของมวยแข้งนะครับ เอาละครับเตะสายมาครับยกบังได้ครับลูกนิมิต โยกสร้างจังหวะกันครับ
อ้าววันนี้ทั้งถังเช่าผสมมันติวิตามินบีด้วย แล้วก็โสมโอทีดีเพราะมีซิง แล้วก็ชิวเจิ้งกูเซินเจียวหนังสีลีน่าด้วยนะครับอ้าว มาวันนี้ โตโยต้าเคมอเตอร์เอาคุณวิเชียนดูอยู่ดูอยู่
อ่ะ เอาละครับสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าเลยครับให้กรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสด อยู่หน้าจอทีวีในขณะนี้ครับเอาละครับ มาถึงตรงนี้ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้หลุดไม่ได้หลวมไม่ได้ครับ ดูนะครับ แดงลูกนิมิตสามสิบหกปีครับ ยอดสยามยี่สิบห้าปีครับจากร้อยเอ็ด อ่าต้องบอกว่าสุดๆไปเลยครับ ไม่ว่าผลการชกจะออกมาอย่างไรนะครับได้ใจแฟนๆได้ใจแฟนมวยดีวิถีไทยได้ใจแฟนพีพีทีวีนะครับ
ค่อยๆโยกเข้าไปนะครับมีอีกชุดไหมครับ มีเวลาเหลือหนึ่งนาทีเศษๆครับทั้งคู่ ขยับครับขวามาครับ ลูกนิมิตก็นิ่งพอแล้วครับเป็นนักมวยประสบการณ์สูงอยู่แล้วครับอาทีครับมาเตะซ้ายเตะซ้ายไปอีกทีหนึ่ง อย่างที่พี่แจ๊ดเรียนไปนะครับโอ้จบที่แข้งขวาของยอดสยามครับ
สุดๆไปเลยครับรวมคะแนนแล้วก็ไปไหนครับ ขึ้นเชียงใหม่ไปเลยครับเสมอครับ ลูกนิมิตกับยอดสยามต้องบอกว่าเสมอครับโอ้โหแต่ว่าห้ายกที่ผ่านมาต้องบอกว่าสุดๆเลยจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้ครับ